วัดนี่ ไปลวกให้เขาเจ้ากินนี่
ได้ดอกอิหยังมาแหน่นี่
ดอกแค่
ดอกแคป่าบ่
อันบ่มันเป็นลวกกินกับป่นติ
อืม
อยู่เรือนก็มีหั้นบ่หลาย พอได้เก็บ
มันได้กะตางามเนาะ กะตางามแท้
เออ งามอยู่
<laughs> นี่ดอกแค
ได้งามไม่ใช่แต่เรานั่นมาดอก
อืม
ผู้ใดเอามีดไปดูตอนจานมื้อเช้านี่
ฮะ
ว่าสิออกมาเห็นอันนี้ว่างเสร็จแล้วอยู่ก็เลยปั่นให้มันแล้ว
เออ
ไปสิไปหนองปลาเด้อพี่ พี่
มาแกงใส่ปลาตินั่นน่ะ
แกงใส่ปลาเด้อ
มักอิหยังก่อนนี่
อันนี้ก็ไผ่ตู้
<laughs> ผักอีตู่
อันนี้ก็ยอดหมากอันนั้นเฮา
บัก
บ่งามดอก
บักอึบักฟักบ่
ลวกแล้ว หวานดีคือหยังนี่อาจารย์
ลวกบ่
ลวก
โอ้ เอามาลวก
แล้วแต่เขาเจ้าเอาพริกมันในแต่เราเฮ็ดกินเราเฮ็ดได้
เฮ็ดจั่งใดกิน
แล้วก็ลวกกินนะ
ลวกกินกับแจ่วเนี่ย
กับเปรี้ยวกับป่นนี่แหล้ว
เออ
อันนี้ก็กับลวก
อืม
กับแจ่วกับป่น มันก็กันออกมาหน้ามันเก็บ
ไผเกาะ แม่แตนไปไสมื้อเนี่ย
ยายแตนก็สิอยู่บ้านตัว
อยู่บ้านเฝ้าบ้านบ่
เข้าบ้านก็สิทำงานสะอาดอยู่หั่นแล้ว
<laughs> ทำความสะอาดบ้านอยู่ ยายสวยก็ออกมาวัด
ถูใช้ ถูใช้อยู่หั่นแล้ว
ยายแตนอยู่บ้าน ยายสวยก็ออกมาวัด
จักแล้วมือจะจับใจก็สิเข้าบ้านบ่ฮู้
<laughs> อืม
ว่านมื้อก่อนก็
ดอกแค
หยังล่ะเขาเจ้าก็มา ว่ามาจ้างหมอลำมา
ไผเกาะ
จักแล้วจักทางใดแล้ว
เพิ่นมาจ้างบ่
เพิ่นมาจ้าง
โอ้
ก็ไปจังซี่แหล้วมื้อ ฟ้ากันไปหั่นก็แม่น
อืม
หลวงพ่อทางใดรู้แล้ว
อืม <laughs>
หลวงพ่อทางใดรู้แล้วมานั่น ไปไปมามีผู้มาจ้างมาเอาไปในวัดสันดอก ได้เงินแน่
คือได้เอาออก มันขมบ่
ฮะ
คือได้เอาออก นี่คือได้เอาออก
ว่ามันมันสิขมสิ
<laughs> ขมบ่
ลวกเมี่ยนก็ เอาออกคือกัน
อืม อันนี้เอามาเองบ่นี่
เขาเจ้า
ข้าวเหนียวนี่แหม
เขาเจ้าคือนั่นมา
ข้าวเหนียวนี่แหมเอามาเองบ่
กองเขาเมียไงเขา
โอ้
กองเขาผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
แต่ว่ายายบ่ได้เอามาก็ยังว่าลืม
<laughs> ได้ได้แต่ดอกแคมา
ได้เท่านี้แล้วฟ้าว
เออ
ว่าแม่นเพิ่นมาเบิดหรอก
เพิ่นอยู่สระน้ำพู้นแหล้ว
ว่าหันเอาไปเขาเจ้าเพิ่งอยู่ทางพุ่น
อืม
ยายไล่ไปฟาดไปน้องปลาพุ่น
เออ
จะเพิ่นสิเฮ็ดหยังดอกบ่ทันฮอดมือเฮ็ดดอก
อืม ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมงานนะครับ เตรียมงานกางเต็นท์ อ่า กางเต็นท์จัดสถานที่ เตรียมงานบุญผะเหวดเทศน์มหาชาติ
ว่ามันไม่ออกสิบ่มาบ่มื้อนี้แหน่
<laughs> วัดสว่างมงคล
บ่ทันได้มี
บ้านโนนสะแบง
พันหมากพันผู้เขาเจ้า
หลายหลายส่วนหลายหลายฝ่ายก็กำลังออกมาช่วยกัน ส่วนหนึ่งก็ไป อ่า ขนเถียงนา แล้วมีโยมเพิ่นถวายเถียงนามา
มีที่มีปาก
สามหลัง อือ ก็เอามาไว้ให้เป็นร่ม ไว้ให้ผู้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานได้เซาร่มพักร่มนะ แล้วก็สิได้กางเต็นท์ เตรียมสถานที่ตกแต่งสถานที่นี่ล่ะ อยู่นี่เราก็มีกลุ่มทุงอีสาน กลุ่มทุงใยแมงมุมนี่ล่ะเฮ็ดเป็น เอ่อ ฝีมือของกลุ่มทุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะ ปีนี้ถือว่าหลายหลายหม้องให้ความสนใจก็สั่งเข้ามาบักอย่างหลายเลยนะครับ สำหรับตุงใยแมงมุมเราก็มีหลายแบบนี่ มีหลายแบบ มีเทิงสามมิติ แปดเหลี่ยม หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม มีเบิดเลย แบบเพดานก็มี แบบสามมิตินอนอยู่หั้นก็แม่น อืม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ บรรยากาศเก็บมาฝากสำหรับ อ่า ญาติโยมผู้อยู่ทางไกล คันผู้ใดสะดวกเด้อ วันที่ยี่สิบห้ามาแห่อุปคุต มาแห่ผ้าผะเหวดนำกัน ยามมื้อแลงก็มารำวงนำกันนะ ตีสี่เราก็แห่ข้าวพันก้อน ฟังเทศน์สังกาสนะ แล้วก็มี อ่า ช่วงหกโมงกว่ากว่าเราก็ตักบาตรถวายจังหันเช้าพระสงฆ์ แล้วก็ช่วง อ่า เพลนี่ก็สิมี พิธีทักษิณาเฮ็ดบุญอุทิศถวาย อดีตเจ้าอาวาส แล้วก็ มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะ มงคลอายุเจ้าอาวาสนะ หลังจากนั้นก็ถวายภัตตาหารเพล ช่วงบ่ายก็สิได้ฟังเทศน์มหาชาตินะ สิบสามกัณฑ์พันพระคาถา แล้วก็ได้มีพระองค์พระธรรมกถึกมาแสดงพระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดก หาธรรมาสน์นะ หาธรรมาสน์วันที่ยี่สิบหก ผู้ใดสนใจ อยู่ไกลอยู่ไกลก็เรียนเชิญเจริญพรสายบุญสายทานสายศรัทธาหลายๆหม้องหลายๆบ่อน เออ มาเอาบุญนำกันอยู่บ้านโนนสะแบงเด้อ นี่มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกับยายสวยก็ได้ ยายสวยก็สิมานั่งฟังธรรมตั้งแต่กัณฑ์แรกจนกัณฑ์สุดท้ายเนาะยายสวยเนาะ ได้ยินบ่ <laughs> ยายสวยก็สิมานั่งฟังฟังเทศน์ตั้งแต่กัณฑ์แรกแม่นบ่ อ่า ปีนี้ยายสวยได้กัณฑ์กุมารว่าซั่น เออ ได้กัณฑ์กุมารผู้ใดอยากจะร่วมต่อยอดต้นกัณฑ์เทศน์หรือว่าอยากจะเฮ็ดเป็นต้นกัณฑ์หลอนมาแห่นำยายสวยมาฟ้อนนำยายสวยกับวันที่ยี่สิบหกเด้อ มาพ้อกันอยู่บ้านโนนสะแบงบ้านหมอลำใจเกินร้อยนี่ล่ะนะ ฝากญาติโยมสายบุญสายทานสายศรัทธาที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญเจริญพรยินดีต้อนรับทุกทุกสายนะ ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะโดยความยินดีนะ ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้มาเยี่ยมมายามกันนะกับทางวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาขอเจริญพร